สื่อเวียดนามเผยนะคะ รูปแบบเกมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ล้าสมัยล้าหลังเกินไปจนคู่แข่งจับทางได้ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะว่าทำไมเวียดนามถึงกล่าวแบบนี้ สาเหตุที่เวียดนามกล่าวแบบนี้มีต้นตอสาเหตุมาจากอะไร มาวันนี้ก่อนดีกว่านะคะ วันนี้สาวไทยจะแข่งกับสาวเวียดนามนะคะ เวลาเปลี่ยนนะทุกคน เวลาเปลี่ยนจาก 2 วันแรกนะคะ จาก 2 วันแรกเราแข่ง 15:45 น.วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคม 2516 นะคะ เราจะเจอกับเวียดนามเวลา 18:45 น.นะคะ ปิดสนามกับเจ้าภาพ ต้นตอสาเหตุนะคะ ที่เวียดนามกล่าวว่ารูปแบบเกมของสาวไทยเนี่ยล้าหลังล้าสมัยจนคู่แข่งจับทางได้ มันมีต้นตอมาจากรายการแรก นั่นคือรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชีย รายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะคะ เป็นรายการแรกที่ทำให้เวียดนามฮึกเหิมขึ้นแบบเห็นได้ชัด ทัพสาวเวียดนามส่งทีมชาตินะคะ มาเข้าร่วมการแข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชีย โดยตอนนั้นตัวแทนของทีมชาติไทยก็คือสโมสรไดมอนด์ฟู้ดณเวลานั้นมีนุสราต้อมคำเป็นมือเซตด้วยนะ ในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย แต่สุดท้ายมาในรอบชิงชนะเลิศ เวียดนามมาชิงกับไดมอนด์ฟู้ดเวียดนามกลับเป็นฝ่ายชนะค่ะ โอ้โห แมตช์การแข่งขันนี้ทัวร์นาเมนต์นี้ชิงแชมป์สโมสรเอเชียเนี้ยทำให้เวียดนามทั้งทีมเขามีความฮึกเหิมขึ้น เพราะว่าชนะไทยไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน ถึงแม้ว่าไทยจะส่งสโมสรไปก็จริง แต่สโมสรไทยมีทีมชาติอยู่ในนั้นด้วยนะ และที่สำคัญนะตอนนั้นมีนุสราต้อมคำเป็นมือเซต มันเลยทำให้เหมือนเวียดนามเขาก็แข่งกับทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งเป็นทีมไทยที่ เหนียว คือทีมชาติไทยด้วยนึกออกปะแต่เขาชนะได้ในรายการนั้น นี่เป็นต้นตอหนึ่งเป็นต้นตอแรกที่เวียดนามกล่าวแบบนี้ และต้นตอที่สองคือการแข่งขันรายการซีเกมที่ผ่านมา ทัพสาวไทยเข้าชิงชนะเลิศกับเวียดนามอีกแล้ว และโอ้โห การแข่งขันในแมตช์นั้นทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลน่ะมองทัพสาวเวียดนามว่าแข็งแกร่งขึ้นแบบเห็นได้ชัด เพราะไทยเกือบไปแล้วในรายการซีเกมนะคะ จนในเซตท้ายๆเนี่ยทางโค้ชด่วนก็ได้เปลี่ยนตัวปรับรูปแบบเกมนำผู้เล่นตัวหลักตัวแข็งๆเข้ามาประคองเกมมากขึ้นในช่วงท้ายๆเซตที่จะแบบเป็นเซตตัดสินนะทุกคน สุดท้ายไทยก็ทำได้ แต่เป็นการทำได้ที่แบบโอ้โหมันเกือบไปแล้วจริงๆ นี่แหละเป็นต้นตอที่สองที่ทำให้ เวียดนามเนี่ยมองว่ารูปแบบเกมของไทยอ่ะคู่แข่งจับทางได้ และมาในรายการล่าสุดที่ผ่านมาต้นต่อที่ 3 เวียดนามดูไทยในรายการ VNL 2023 ที่ผ่านมาในสนามแรกแข่ง 4 ทีมสาวไทยชนะ 2 ยังโอเคอยู่ตามมาตรฐานตามเป้า แต่ใน 2 สนาม 2 สัปดาห์สุดท้าย แข่งสนามละ 4 ทีม 2 สนาม 8 ทีมสาวไทยแพ้รวดแม้ว่าจะแข่งในเจ้าบ้านอย่างประเทศไทยอินดอร์สเตเดียมหัวหมากก็ตามไทยก็แพ้รวด นี่แหละ ทำให้ไม่ใช่เพียงแค่สื่อเวียดนามด้วยซ้ำทุกคนทีมไทยคนไทยเองเนี่ยก็ยังคิดว่า รูปแบบเกมของไทยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรขึ้นเวียดนามก็คิดเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยรูปแบบเกมของไทยเนี่ยทำให้คู่แข่งไม่ว่าจะเป็นทีมในอาเซียนเอเชียรวมไปถึงทีมทางฝั่งยุโรปนานาชาติต่างๆจับเกมได้แล้วจริงๆจนทำให้วันนี้มาถึงรายการ CV League หรืออาเซียนกลางปีที่ไทยจะเจอกับเวียดนามในวันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 2516 และจะไปเจอกันในสนามที่ 2 อีกนะที่เชียงใหม่ทำให้เวียดนามเขามองว่า เวียดนามมีสิทธิ์ชนะไทยได้แบบเห็นเห็นเลยอะ คือเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะสูงมากที่เวียดนามจะมีสิทธิ์ชนะไทยเนี่ยแหละทุกคนต้นตอทั้ง3ต้นตอสาเหตุทั้ง3สาเหตุนี้ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์สโมสรเอเชียที่เวียดนามชนะไทยมาได้และซีเกมที่เวียดนามเกือบจะชนะไทยแทบจะแบบว่าโอ้โหเฉียดฉิวสูสีแล้วก็ VNL ที่เขามองว่าไทยอ่ะ แพ้2สนาม หลังเลยนะคะเนี่ยเป็น3สาเหตุที่เขามองว่ารูปแบบเกมของไทยล้าหลังและคู่แข่งจับทางได้แล้ววันนี้มารอดูกันศึกแห่งศักดิ์ศรีอีกครั้ง ไทยเจอกับเวียดนามในแถบอาเซียนเราก็ไม่พ้นคู่นี้แหละค่ะที่จะเข้าชิงชนะเลิศนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปถ้าอินโดไม่แบบวางรูปแบบเกมให้เหนือกว่าเวียดนามกว่านี้ก็จะเป็นเวียดนามเนี่ยที่เข้าชิงกับไทยอยู่แบบนี้เราก็จะเห็นแบบนี้ตลอดและมันก็จะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรียิ่งวันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยเพราะว่าทั้งสองทีมยังไม่แพ้ใครเลยวันนี้ก็ต้องมารอดูนะคะว่า ใครจะยอมแพ้ใครเท่านั้นเลยค่ะทุกคนในปีที่แล้วแมตช์เกมการแข่งขันของไทยมีหลายเกมนะคะตั้งแต่ปลายปียันมา ถึงช่วงต้นปีเนี่ยที่ผ่านมาเกมการแข่งขันอาจจะคลุกคลิกไปบ้างเพราะสาวไทยแต่ละคนพอกลับจากลีกไม่ได้มีเวลามาซ้อมในรูปแบบเกมของไทยกันแบบครบวงจรแบบสมบูรณ์แบบนะทุกคนหลายๆคนกลับจากลีกก็จริงแฟนๆวอลเลย์บอลคาดหวังว่าอุ้ยไปเก็บประสบการณ์จากต่างประเทศมาแข่งในรายการทีมชาติน่าจะทวีคูณความแข็งแกร่งมันทวีคูณความแข็งแกร่งทางด้าน skill ทักษะเกมที่ไปรวบรวมมาแต่มันต้องมารวบรวมกันในการฝึกซ้อมให้เข้าขากันด้วยทุกคนเวลาตรงนี้มันผิดไปสำหรับสาวไทยเมื่อปีที่แล้วนะจนมาถึงต้นปีนี้ไม่ได้มีเวลาซ้อมกันมากพอนะคะเพียวกับบิ๋มลีกซันตาล่าลีจี้วูเมนยังแข่งไม่จบเลยนะเวลามันเปลี่ยนไปหมดไม่ว่าตุรกีอาจจะเจอแผ่นดินไหวด้วยเวลาก็คือคาบเกี่ยวกับการแข่งขันของประเทศไทยคือเวลาปีที่แล้วมันไม่เป็นไปตามคาดและกันต้องพูดอย่างนี้ทำให้สาวไทยทุกคนอ่ะมีเวลาฝึกซ้อมมารวมตัวกันอ่ะน้อยที่จริงหลังจากจบลีกต่างประเทศทุกคนจะมารวมตัวกันอ่ะมันจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะกว่าจะแข่งรายการแรกแต่เนี่ยน้อยเป็นแค่สัปดาห์2สัปดาห์เองด้วยซ้ำมันก็เลยอาจจะมองว่าคลุกคลิกบ้างและต่างประเทศก็มองไทยว่ารูปแบบเกมของไทยล้าหลัง ทำให้คู่แข่งอื่นๆจับทางได้เนี่ยนะคะเป็นต้นเหตุสาเหตุต้นตอที่ทางเวียดนามและหลายประเทศมองไทยเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้มีการรวมตัวกันมากขึ้นและเป้าหมายก็คือรายการใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แอดเชื่อว่าสาวไทยจะทำผลงานได้ดีและทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเห็นได้ชัดเลยว่า รูปแบบเกมของไทยอ่ะมันยังคงแข็งแกร่งมันยังคงต้านคู่ต่อสู้ได้รอดูแล้ววันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีไทยจะเจอกับเวียดนามนะคะวันที่6สิงหาคมวันอาทิตย์นี้วันนี้นี่แหละไทยจะเจอกับเวียดนาม 18:45 น.ทุกคนคิดว่าไทยจะได้3เซตรวดไหมหรือไทยจะแบ่งเซตให้เวียดนามและทุกคนมีอะไรอยากบอกเวียดนามไหมเพราะเวียดนามเขาบอกนะคะว่ารูปแบบเกมของเราล้าหลังล้าสมัยจนทำให้คู่แข่งจับทางได้มีอะไรจะบอกสาวเวียดนามไหมคะทุกคนมาพูดคุยกันหน่อยค่ะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้กันหน่อยแล้ววันนี้ห้ามพลาดแอดพูดเลยห้ามพลาดมันมากๆแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะในการลุยศึกซีวีลีกวันนี้เป็นนัดสุดท้ายของสนามแรกที่เมืองหวินฟุกประเทศเวียดนามไทยเจอเจ้าภาพเวียดนาม 18:45 น.กดเลข31ทางช่องวันค่ะแอดนำข่าวสารดีๆมาบอกทุกคนทราบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะ